ได้นำพาญาติโยมได้มาทำบุญตักบาตรงานพระเข้าอยู่ปริวาสกรรมที่วัดมะรุม
ถามที่แมวเหมียวจ๋า
ตำบลพลสงครามอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมา
เราเกิดมาทำไม
อันนี้ก็ตรงกับ
ที่แมวเหมียวตอบว่าเกิดมาเพื่อ
วันพุธ
นอน
ตรงกับวันพุธที่ 13 เดือนธันวาคมพุทธศักราช 2566 อันนี้ก็ตรง
นอนนอนนอนไม่นอนนอนนอน น้อยตัวนี้ก็ไม่หายสงสัยจึงเดินทางต่อไปก็เดินทางต่อไป
กับวันขึ้น1 ค่ำเดือนอ้ายปีเถาะ เห็นอยู่นี้ก็โยมพอประเสริฐ
กำลังแพ
อาจารย์บุญเหลือกระจ่างโพก็ได้มาร่วมทำบุญตักบาตรสนับสนุนการ
เลยถามที่พระปรุงจ๋าเราเกิดมาทำไม เราเกิดมาทำไม
พระปริวาสกรรมด้วยโมทนาสาธุ
ที่พระปรุงตอบว่าเกิดมาเพื่อร้องรำฟ้อนรำสนุกสนานแพะน้อยตัวนี้ก็ไม่หายสงสัยจึงเดินทางต่อไปก็เดินทางต่อไป ตอนนี้ไป จบที่พระอาทิตย์กำลังจะตกดินเลยถามที่พระอาทิตย์จ๋าเราเกิดมาทำไมเราเกิดมาทำไมที่พระอาทิตย์ตอบว่าเกิดมาเพื่อสร้างประโยชน์ สร้างคุณงามความดีสร้างบุญบารมีสร้าง สวรรค์ชั้นฟ้าปราสาทวิมานไว้ให้ตนเองนั่นแหละจ้ะ แพะน้อยตัวนี้ถึงได้หายสงสัยคนเราเช่นเดียวกันนะ
คุณน้อยเรียนอะไรครับคุณน้อยครับ เรียน
ขณะนี้เวลานี้เงื่อนถึงบาทพระบาทสงฆ์ย่ำใดเขาของเขาย้อนบาทพระสงฆ์ย้อนลงถึงบาทพระบาทสงฆ์ย่ำใด
คุณน้อยเรียนอะไรครับบ่ตักบาตรนี่ครับคุณน้อย วันนี้โยมอภิชัยโยมสมส่วนเป็นภาคสกุล ก็มาร่วมทำบุญตักบาตรด้วย โยมบุญเที่ยงสมัยกลาง
มีปราสาทวิมานรองรับเราทันที
โยมแม่จันเกิดกลาง
ก่อนดับสังขารคิดถึงบุญวันนี้นี่
โยมเป้า ถ้ำกลางอนุโมทนาสาธุบุญนะครับอันนี้มานี่
อย่าไปคิดถึงย่ามอื่นนะคิดถึงขณะเราทำบุญนี่
มีพระสงฆ์องค์นี้แต่ดูจ้า
เห็นหน้าพระรูปใดองค์ใดก็ได้ที่จำมันแม่นสักหน่อย
มีญาติโยมมาร่วมทำบุญนะ
โอ้นี่มาทำบุญร่วมชาติกันแล้วสาธุสาธุ
โยมขออนุญาตถ่ายภาพได้เด้อเดี๋ยวขอ
ดีเจบุตรกับเสียยังก็หลายซื้อแล้ว
จ้า แต่ขอตรงนี้นะจ้าขอตรงนี้จ้าถ่ายภาพโยมทำบุญนะ
เสียสยาม
จ้าจ้า
ผู้บุญบารมีดีเจบุตรรัตนากร
จ้า
พรุ่งนี้มาอีกรอบหนึ่งสาธุ เสียสยามผู้มีคฤหาสน์หลังละเป็นล้าน มาทำบุญร่วมชาติตะวันร่วมขันปลูกต้นไม้ร่วมต้นสร้างบุญกุศลใหญ่ในบุญปริวาสกันร่วมกันกับหนูบุตร ดีเจบุตรรัตนากร ร่วมกันนี่แหละไม่ว่าชาตินี้หรือชาติไหนๆเจ้าทั้งสองก็ได้อยู่ด้วยกันตลอดไป ไม่มีใครแยกเจ้าทั้งสองออกจากกันได้ต่อยเขาคนนั้นจะรวยจะหล่อจะ สวยจะหล่อจะรวยมหาศาลขนาดไหนก็ตามไม่สามารถมาแยกเจ้าทั้งสองออกจากกันได้เพราะได้ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันปลูกต้นไม้ร่วมต้นสร้างบุญกุศลใหญ่ร่วมกัน มาค้ำชูบุญคุณพระพุทธศาสนา ยามใดที่ยามวัดยามสงฆ์มีบุญมีงานปริวาสกรรมเช่นนี้เรามาอยู่มาดูมาแลมาอุปถัมภ์อุปถัมภ์คุณพระสงฆ์สังฆบูชามหายโสมหาลาโภมหาโพภวโห จะทำให้เจ้าทั้งสองทั้งทุกคนที่มานั่นละได้เป็นผู้มียศมีลาภ
สมจันทร์บุญเหลือมองกล้องเลยจ้า
มีโภคทรัพย์ใหญ่เกิดขึ้นมากมายท่านทั้งหลาย คนที่ถูกหวยรวยเบอร์
โอ้สักบาทเดินแข็งๆได้วันไรเนี่ยวันนี้เราก็เดินแรงแกจะไปไหนต่ออีกวันนี่
ก็เพราะทำบุญให้ทานเยอะ บูชามหากรุณ
เสร็จนี่จะไปไหนต่ออีกหนองฟานเด้อจะให้รถมารับไหมล่ะ
บูชาพระพุทธเจ้า มีฤทธิ์มีเดชมากมาย
ไม่ต้องมารับนี่
ธรรม
<laughs> พอเจอตักบาตรเรียบร้อยแล้ว
บูชา การบูชาพระธรรมเปิดตู้พระไตรปิฎกออกมาอ่านด้วย
สาธุ
พระสุตตันตปิฎก 21,000 พระธรรมขันธ์พระวินัยปิฎก 21,000 พระสุตตันขันธ์และพระอภิธรรมปิฎก 42,000 พระธรรมขันธ์รวมเป็น
โมทนาสาธุแม่จ้าโอ้มา สุขภาพสภาพร่างกายแข็งแรงเนาะจ้าโยมแม่จ้าจ้า
ทำไมไม่ชวนลุงพงมาเด้อ
ลุงพงวันนี้ลุงพงติดงานมีงานศพเพิ่งเก็บกระดูกจ้าจ้าจ้า
โอ้ฉันกับลุงไต
จ้า จ้าอย่าลืมนั่นเด้ออย่าลืมไปหนองฟานเด้อ แต่ว่าไปนี่มาตามนั่นนี่มาตามนั่นนี่ มาตามแม่ท่านมาตามแม่นั่นนี่ มาตามแม่ทั้งหลายนั่นนี่